มาครับหน้างานมื้อนี้ครับบ้านโพนงามตำบลโพนงามอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ อันนี้ มันจะเปิดรถครับ control ผ่านโทรศัพท์ครับ control ผ่านโทรศัพท์ เสร็จเรียบร้อย มานะครับมาจอบ พี่ไก่มาจอบนะครับ เปิดหมุนถ่ายครับหมุนถ่าย ผ่านโทรศัพท์ครับ เอา control ผ่านไวไฟครับ control ผ่านไวไฟ ประมาณนี้ครับ ถ่ายหมุน ดินสร้างแม่นมั้งครับผ่านโทรศัพท์นะครับ อาจจะ delay จักหน่อยเพราะมันผ่านไวไฟครับ เขาช้าง หน้าหลังกับผ่าน ไวไฟทั้งหมดครับ อันนี้ข้างหลังฝั่งซ้ายครับ ถ้าจะกดพร้อมกัน ต้องกด2 นิ้วครับ กด2 นิ้วจะลงพร้อมกัน2 อัน ต้องกด2 นิ้วถ้าจะกดพร้อมกันสองขาก็ต้องกด2 นิ้วครับ ประมาณนี้ครับ นี่เหลือข้างหน้า ข้างหน้าต้องกดพร้อมกันครับข้างหลัง balance แล้วครับ มาครับมาเล่นนำกันครับ หน้างานมื้อนี้